ผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยในช่องเที่ยวมุมสูงครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาซ่อมเตากระทะไฟฟ้านะครับ นี่ครับเป็นกระทะแบบนี้ครับ ลูกค้ามาให้ซ่อม บอกว่าไม่ร้อนนะครับ ลูกค้าทำการ แกะมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ มีรอยแกะ ตรงนี้แล้วนะครับแกะน็อตตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไป เขาทำการซ่อม นี่คือ เทอร์โมฟิว เดี๋ยวผมไปที่รถกัน ไปที่รถกันนะ อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวเก่า จะมาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวนะครับ ทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิว ตอนนี้กำลัง ทำการจะบัดกรีนะครับผม เทอร์โมฟิวมาจากตัวโน้นมา มาใกล้ๆตรงนี้นะครับ จะบัดกรี นี่ครับ ลงล็อก อันนี้เป็นฉนวนหมดเลยนะ ถึงเรา หา วิธีการยึดนะครับจุดนี้เราดูน็อตก่อน ว่าเขาถอดอะไรไปบ้าง ไอตัวนี้เป็นจุกหมดเลยนะครับเป็นของก้น ตัวนี้เขาทำหักนะครับผม เดี๋ยวเรามาหาวิธีการแก้กัน ปัญหาของตัวนี้เนี่ย จริงเนี่ย จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ แกะน็อตออก นี้ แก้วิธี อื่นนะครับ ตัวนี้ออกก่อน โอเค นี้ตัวนี้ ออกเลยเพราะว่าไม่มีผลแล้วเพราะว่าแตกแล้วนะครับ ไม่มีผลอะไรแล้ว ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ตรงนี้จุกนี้ครับมันหักแล้วนะครับเราย้ายมาเป็นจุกด้านนี้นะครับก็คือว่าเราเจาะนะครับเจาะรูแล้วก็ยึดน็อตใหม่สองตัวนะครับผม ตอนนี้เราเสร็จแล้วแล้วก็เรามา ทำความสะอาดกันเลยนะครับ ทำความสะอาดด้านในนะครับ ตอนนี้เรามาประกอบเสร็จแล้วแล้วก็เราก็มาใส่น็อตกันเลยนะครับ พยายามใส่ ให้ตรงรูนะครับ นะครับ วิธีการใส่ก็ ใส่น็อตเข้าไปเลยสี่ตัว ชุบสี่แล้วก็ใส่ไอตัวจุก พลาสติกนะครับใส่ทั้งหมด สี่ด้านนะครับใส่ไปเลย ชุบ โอเค แล้วละ สี่ตัว ทีนี้เรา ทำความสะอาดกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปใช้สไลด์ล้างอีกทีหนึ่งนะครับผม เรามาเทสก่อนนะครับว่าโอเคไหม เทสให้ชัวร์นะครับ ก่อนจะไปใช้งาน อยู่ด้านนี้ เข้าล็อกแล้วตะกี้มันเข้าล็อกมันก็เลยดัง เข้าล็อกละ นี่ เลย ปิดไฟก่อน อ่า เปิด มาผ่าด้านนี้นะครับผม เอามาอยู่ด้านนี้แทนนะครับ ดูแสงนะครับดูแสง อันนี้ปิดหมดเปิด ครึ่งหนึ่ง เปิดครึ่งหนึ่ง โอเคนะครับอ่ะ ตอนนี้แสงครับแสงมาละแสงมาละเดี๋ยวเราไปเราเอาน้ำมาใส่กันนะครับ เราดูมันจะเดือดไหมนะครับ เพิ่มสุด เพิ่มสุดนะครับ เพิ่มสุดละ สองด้านนะครับ ดูว่าเดี๋ยวฮีเตอร์มันจะ ร้อนไหมนะครับผม ร้อนน้ำเดือดก็แสดงว่าปกตินะครับใช้งานได้ ครับเริ่มมานะครับ
เริ่มร้อนละ
อันนี้จุดนี้นะครับเราย้าย เราย้ายนะครับเดิมรูเดิมจะเป็นตรงนี้นะครับเราย้ายมาตรงนี้นะครับเจาะรูใหม่นะครับผม เพราะว่าอ่าลูกค้าทำหักนะ ก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ในช่องเที่ยวมุมสูงด้วยนะครับผม โอเคครับ